ค่ะ เชิญเลยค่ะ คุณอัธชัยเห็นบอกว่าอยากเมาส์มากวันนี้จากกองละครอะไรคะ
เรื่องเลือดรักทรนงของค่ายเมกะเจโดยพี่นกจริยาครับคุณภาพนี่อาจจะไม่แพ้เมืองคานเลยทีเดียว
ค่ะ อ๋อเหรอเหรอเหรอเออเออ
เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยครบรสเลยนะฮะทั้งดราม่าทั้งแอคชั่นทั้งโรแมนติก
ค่ะ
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 และเทคนิคการถ่ายทำเรียกว่าถ่ายงานละเอียดแล้วมีเทคนิคล้ำๆเยอะแยะมากมาย
อ่า
เออ
ครับ
อ่ะ
โอ้โหต้องเริ่มจากฉากนี้ก่อนนะฮะต้องบอกว่าฉากนี้เนี่ยเป็นฉากหลบระเบิดอลังการมากเห็นไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
อลังการไหมฮะ น้อง
ฉากเขียวอ่ะ
ไม่เห็นอะไรเลย
ทำไมมันเป็นฉากเขียวอ่ะ
อลังการจริงๆเพราะว่าความจริงแล้วมันเป็นฉากที่ต้องใช้เอฟเฟกต์ CG ในการทำระเบิดตุ้มๆข้างหลังมันเป็นฉากสงคราม
ค่ะ
โอ
ครับกำลังหลบ้ระเบิดในสงครามกันโป๊ปกับเดียนาก็ต้องแบบบิ้วอารมณ์ที่ความอลังการความตื่นเต้นมันอยู่ตรงนักแสดงครับทุกคนต้องบิ้วกันให้เกิดความกลัวจริงๆใช่ไม่เชื่อลองดูครับทีมเขาเรียกว่านักแสดง
ค่ะ เพราะเราไม่เห็นภาพนี่เนาะ
extra หรือว่านักแสดงสมทบเนี่ยนะครับก็แต่ละคนเนี่ยทั้งวิ่งทั้งม้วนตัวม้วนหน้ากันเรียกว่าหลบระเบิดกันแบบว่ามองไกลๆอ่ะนึกว่าแข่งขันไตรกีฬากันครับโอ้โหเรียกว่าเนี่ยเดี๋ยว
ชุลมุน
นี่ใช่ไหมคะ
ดูภาพนะฮะ
โอ
โอ้โหแต่ละค้นแบบว่าเล่นจริงเล่นจังพระนางของเราโป๊ปกับเดียน่าก็แบบว่ากลัวจริงมันต้องมีระเบิดมาเดี๋ยวจะใส่เอฟเฟกต์ CG ลงไปนะฮะทีมงานฝ่าย prop ก็ไม่ยอมแพ้มีการสร้างเศษตึกมาถล่มกันด้วย ให้เท่านั้นครับ costume ก็ไม่ยอมแพ้ครับมีการเอาแป้งมาปะพรมเป็นฝุ่นให้เหมือนกับว่าโดนสะเก็ดระเบิดโดนฝุ่นดักระเบิดนะฮะแต่ว่าผมเห็นทีมงานบางคนฮะเมื่อวาน
เขาละเอียดเนาะ
ค่ะ
ที่ติ่งนะครับซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้กำกับเริ่มมีการหวังรวยทางลัดมีการขูดเลขขอหวยจากน้องเดียน่าฟรีโป้ด้วยนะฮะเดี๋ยวลองดูภาพกันดูนะฮะ
ค่ะ
ทำไมอ่ะทำไมขูดได้อ่ะ
คือมีการทาแป้งแล้วพอเริ่มทาแป้งบวกกับฝุ่นจริงบวกอะไรอย่างนี้มันเริ่มมีเลขออกขึ้นมานะฮะเดี๋ยวลองดูภาพพี่
คือทายเยอะมากเลยใช่ไหม
อ๋อคือขูดได้ใช่ไหมอ๋อนี่
ติ่งกันหน่อย ใช่นี่ฮะเอาใหญ่เลยฮะ น้องเดียน่าเริ่มไม่แน่ใจแล้วตัวเองเป็นนางเอกหรือเป็นนางไม้นะฮะ เริ่มมีการขูดเลขขอหวยกันขึ้นมานะฮะไม่
ยิ้มอ่อนอะ
ค่ะ
เท่านั้นครับไม่ใช่แค่เพียงแค่ทีมงานนักแสดงนะผู้กำกับเองครับก็เตรียมเทคนิคพิเศษมาเหมือนกันเขาเรียกว่าเตรียมเสียงเอฟเฟกต์ระเบิดมาใช้สำหรับงานนี้ด้วยกลัวนักแสดงไม่อิน
ต้องทันสมัยมากเลยใช่ไหม
ใช่ครับเดี๋ยวรอดูนะฮะผู้กำกับเตรียมอะไรมาฮะ พี่แมนเมธีของเรานะครับ เดี๋ยวดูภาพผู้กำกับกันนะฮะ สงคราม แล้วเขาเรียกว่าเป็นเอฟเฟกต์แบบ handmade
เออ
ทำเองสดๆเดี๋ยวนั้น
ไม่ เมาส์เมด
เมาส์เมด
เมาเมส
ทำกับปากนี่แหละ
ก็เรียกว่า ทุกคนช่วยกันบิวอ่ะเพราะว่ามันต้องใช้เอฟเฟกต์
ค่ะ
CG ถูกไหมฮะมันก็เลยต้องจินตนาการ
ค่ะ
มันไม่เห็น
อารมณ์
อ๋
ภาพอ่ะเนาะ
ใช่
อ
แต่ว่าไม่เห็นภาพไม่ได้นะฮะเพราะนักแสดงเนี่ยได้รับอารมณ์จากทุกคนเต็มๆอินกันมากโดยเฉพาะพี่โป๊ปธนวรรธน์อินที่สุดเดี๋ยวต้องลองดูพี่โป๊ปอีกสักช็อตยังพอมีภาพพี่โป๊ปไหมฮะ
ใช่เห็นภาพด้วย อืม ค่ะเป็น
เมื่อกี้พี่โป๊ปจะอินมากๆเลย
เขาทำอะไร
ค่ะ
เขาจะทำท่าแบบว่าซูเปอร์แมน
ซูเปอร์แมน
ใช่คืออยู่ๆในกองหลังจากที่ทุกคนบิวจัดแล้วเขาอินมากเขาก็ เฮียอย่างนี้ขึ้นมา <laughs> กลางกองถ่าย ผมก็งงว่าเกิดอะไรขึ้น
อาจจะมีภาพให้ดูไหม
จะมีภาพพี่โป๊ปไหมฮะ
ถ้าไม่มี
ไม่มีมาฉากนี้ดีกว่าฉากนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเมื่อกี้ฉากเอฟเฟกต์แล้วเป็นฉากดราม่าฉากดราม่าฉากนี้ร้องไห้เป็น10 กว่า take วิ่งหลบระเบิดอีกเหมือนกันเขาทะเลาะกันเข้าใจผิดเดียน่าฟีโป้ฮะคือบอกว่า
โป๊ปร้องเหรอ
เดียน่าโดนหนักเนาะ
ร้องไห้ ร้องไห้มากแล้วคือแบบว่าคือแล้วถ่าย10 กว่ามุมอ่ะพี่ก็10
ค่ะ
กว่า take เดียน่าก็ต้องร้องยังไงให้มันสม่ำเสมอเขาก็พยายามนะทั้งแบบว่าให้ผู้กำกับมาช่วย
ค่ะ
brief นะฮะหรือว่าทั้งให้พี่โป๊ปเนี่ยคอยรับส่งอารมณ์กันนู่นนี่นั่นแต่เคล็ดลับสำคัญของน้องเดียน่าอยู่ที่การกินฮะกินเกี่ยวกับร้องไห้ยังไงเดี๋ยวลองไปดูภาพกันดูดีกว่าครับ
อ้าวนี่มัน
อันนี้มีการติดใจในระเบิดของเรานะฮะ เดียน่า อ๋ออันนี้เราค้างกันไว้เมื่อกี้อยู่ๆพี่โป๊ปก็อินจัดขึ้นมาในกองถ่ายไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะนี่มีพ่นไฟด้วย
โอ้โห
มีไฟออกด้วย
เขาเรียกว่าอินไง อ่ะ
อ่ะ
แหมแต่เสียดายนะยังเหลืออีกหลายฉากอันนี้แค่ตัวอย่างเป็นน้ำจิ้มเท่านั้นสำหรับกองถ่ายเลือดรักทรนงจะปิดกล้องสิ้นเดือนนี้แล้ว
อ่ะ
ค่ะ
โอ้ใกล้ปิดกล้องแล้ว
ครับผม เดี๋ยววันหลังจะเอามาเมาให้ฟังกันอีกยังเหลืออีกหลายฉากรับรองว่าตลกมากๆครับผม
ติดไว้ก่อนเนาะ ติดกับคุณอรชัยไว้ก่อน